สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเดินไปที่สถานีรถไฟความเร็วสูงเซี่ยงไฮ้หงเฉียว ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมาด้วยรถ Metro สาย 2 นะครับ ก็จะมาลงที่สถานีเซี่ยงไฮ้หงเฉียว เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับขึ้นบันไดเลื่อนมาเลยครับ เสร็จแล้วปุ๊บให้กลับหลังหัน แล้วก็เดินตรงๆไปเลยครับ ให้พยายามมองป้ายนะครับ ไปที่โซน A กับโซน B ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีร้านขายขนม ร้านขายอาหาร ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากซื้อของกินติดกระเป๋าไว้ระหว่างเดินทางนะครับ สามารถซื้อตรงนี้ได้เลยครับ เพราะว่าในสถานีครับ ร้านอาหารจะอยู่ไกลมาก แล้วก็น้อยมาก ที่สำคัญราคาแพงมากครับเห็นป้ายโซน A โซน B แล้วครับ เดินตรงไปเรื่อยๆเลยครับ ตรงไปเลยครับ ไม่ต้องเลี้ยวนะครับ เดินตรงไปเลยครับ นี่แค่อยู่ใน Metro นะครับ สถานีจะใหญ่มาก ผมว่าต้องเผื่อเวลาการเดินทางมาสักประมาณ 1 ชั่วโมง เดินตรงไปเลยครับ สังเกตป้ายตลอดนะครับว่าต้องไปโซน A กับโซน B ถ้าไปเจอโซน C และโซน D เนี่ยแสดงว่าไปผิดทางให้กลับหลังหันมาโดยด่วนเลยครับ ถึงทางออกแล้วครับ ก็สแกน Alipay ออกไปเลย เสร็จแล้วให้เลี้ยวซ้ายนะครับ โซนนี้ครับ ถ้ามาถึงแล้วเห็นโถงโซนนี้นะครับ แสดงว่ามาถูกทางแล้วครับ บริเวณนี้ก็จะมีร้านอาหาร มีเซเว่น มีแฟมิลี่มาร์ท มีห้องน้ำ เหมือนเดิมครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะซื้อของติดกระเป๋าไป ผมว่าซื้อบริเวณนี้ครับ ดีสุด จะแวะเข้าห้องน้ำก็ได้ครับ เสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายไปเลยครับ เดินไปเลยครับตรงๆ พยายามมองป้ายนะครับ ป้ายจะมีบอกจุดเช็คอินว่าจุดเช็คอินอยู่ชั้น F2 ถ้าเห็นป้ายเป็นกลมๆสีน้ำเงินแล้วก็มี 2F แสดงว่าเพื่อนๆครับมาถูกทางแล้วครับ เดินตรงไปเลยครับ เดินไปเรื่อยๆเลยครับ จะผ่านตรงจุดนี้ เสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ ขึ้นบันไดเลื่อน เห็นป้ายสีน้ำเงิน แล้วก็มี 2F แสดงว่ามาถูกทางแล้วครับ ขึ้นบันไดเลื่อนไปเลยครับ ตอนนี้เราจะอยู่ชั้น 1F นะครับ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับ บริเวณนี้ผมเข้าใจว่าถ้าใครมาด้วยรถตีตี้หรือว่ารถส่วนตัวนะครับ ก็จะมาจอดลงตรงนี้ ก็จะขึ้นไปที่ชั้น 2F เหมือนกันครับ ขึ้นไปเลยครับ ออกจากโซนนี้มาแล้ว เตรียมพาสปอร์ตเพื่อจะเข้าไปในจุดเช็คอินนะครับ แน่นอนว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวครับ เราจะเข้าแถวเดียวกับคนจีนไม่ได้ มันจะมีช่องอยู่ช่องนึงครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะบอกให้เราไปช่องนู้นนะครับ ช่องนี้เลยครับ สังเกตง่ายๆครับ บนเคาน์เตอร์จะมีคำว่า fast check in นะครับ หรือไม่ก็ลองดูคนที่ต่อแถวก็ได้ครับ ถ้าเขาถือพาสปอร์ตเหมือนเราเข้าไปได้เลยครับ ก็ส่งพาสปอร์ตเนี่ยครับให้กับพนักงานตรวจ เมื่อตรวจเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมี message เด้งเข้ามาในโทรศัพท์แล้วครับว่าเราได้เสียตังค์ไปแล้ว 2 หยวน ค่า fast check in ครับ เมื่อผ่านจุดตรงนี้ไปได้ เราก็จะเข้าไปข้างในนะครับ เราก็จะเข้าจุดตรวจสัมภาระ ให้ไปรอรถไฟตาม gate ตามเมืองที่เราจะไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Have a good trip ครับ